ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมเมื่อวานนะครับวงน้องพี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดนะครับเนาะก็คือหมายเลขที่ชนะนะครับพี่ก็ไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มีการแจกโค้ดท่าทางแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาสอนรับเพชรฟรีๆด้วยนะครับเนาะเราก็จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของซุด Rampage นะครับเนาะเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Rampage จะหมดกี่ซุดหรือว่าจะหมดกี่เพชรนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะคิดจะสุ่มนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูเลยนะครับเนาะแล้วก็หมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็คือเป็นหมายเลข1เองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางปล่อยหัวใจออกไปนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางปล่อยหัวใจออกไปนะครับเนาะก็คือจะแจกในคลิปเลยนะครับเนาะจะเป็นตัวหนังสือจางๆนะครับเนาะจะเป็นตัวโค้ดจางๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะครับวงน้องก็คือเป็นคลิปนี้เลยนะครับเนาะก็จะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะไม่บอกละกันนะครับวงน้องก็คือสังเกตดูให้ดีๆละกันนะครับเนาะว่าจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับวงน้องจากทางเกมเลยนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนรับละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนรับเพชรฟรีๆจากในเกมเลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่แบบว่าจะไปดูคลิปนะครับเนาะคลิปนี้พี่ขอสัก500ไลค์ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมถ้าคลิปไหนมีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมที่แบบว่าสามารถรับเพชรได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับเนาะในกล่องตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับเนาะจะเป็นกล่องสีบัวๆแบบนี้นะครับวงน้องก็คือแบบว่าในกล่องนะครับเนาะจะมีทางด้านของเพชรอยู่ในนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เยอะมากเลยนะครับเนาะก็มีอยู่ที่ 19,999 เพชรเลยนะครับเนาะแล้วก็แตกมาแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีคนได้มาแล้วนะครับเนาะก็แจกจริงนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะตอนนี้กิจกรรมตามเพื่อนกลับมาตอนนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะสามารถตามเพื่อนกลับมาได้นะครับเนาะใครที่แบบว่ามี UID นะครับเนาะหรือว่าใครที่แบบว่าอยากใส่ UID ของพี่นะครับเนาะใครที่ใจดีอยากใส่ UID ของพี่นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องเป็น UID ของพี่เองนะครับเนาะเป็นรหัสหลักของพี่เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่า อยาก add มาเล่นกับพี่ก็สามารถ add มาได้นะครับเนาะอยากเอา UID ของพี่ไปใส่นะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ UID ของพี่นะครับเนาะสามารถเอาไปใส่ในกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาได้เลยนะครับเนาะส่วนกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับใครที่แบบว่าเล่นไม่เป็นนะครับวงน้องก็คือพี่จะขออธิบายนะครับเนาะกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับวงน้องคนที่แบบว่าไม่เล่น7วัน54วันนะครับเนาะสามารถเอา ID ของเขาไปใส่ได้แล้วก็เราจะได้ของมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมและเพจตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับเนาะกับกิจกรรมแรมเพจตัวนี้ครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นสุดที่เท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับวงน้องแล้วก็แอนิเมชันนะครับเนาะก็โคตรเท่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มแล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็มี 20 เพชรกับ 180 เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเริ่มสุ่มสัก 20 เพชรก่อนแล้วกันนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะครั้งแรกนะครับวงน้องจะออกหรือเปล่านะครับเนาะไม่ออกแน่นอนนะครับวงน้องได้รองเท้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ครั้งที่2นะครับเนาะก็เป็น 20 เพชรนะครับวงน้องจะออกหรือเปล่านะครับเนาะก็ลองทางไปก่อนละกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้เป็นทางด้านของกล่องปืนมากนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเพชรประมาณ3 หา 5,000นะครับเนาะค่อยจะสุ่มนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ออกยากมากนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะได้หรือเปล่าโอ้โหได้มาแล้วนะครับวงน้องก็คือตอนนี้พี่ได้มาแล้วนะครับเนาะ1อันนะครับวงน้อง ได้มาเป็นที่เรียบเฮ้ยพี่ได้2อันติดเลยนะครับวงน้องนี่นะครับน้องก็เป็นประมาณนี้โอ้โหได้3อันติดเลยนะครับวงน้องก็คือพี่ได้3อันติดเลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับเนาะว่าพี่สุ่มจากเซิร์ฟไหนนะครับวงน้องก็คือพี่สุ่มจากเซิร์ฟอินโดนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะออก3อันติดแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ถือว่าได้กำไรมากๆเลยนะครับวงน้องสุ่มแป๊บเดียวนะครับเนาะได้3อันติดแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของท่าทางมาแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสุ่มแบบนี้โอ้โหได้อีกแล้วนะครับวงน้องไม่ได้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องได้รับ skin เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะได้ skin รถตัวนี้มาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ได้เป็นทางด้านของ skin ปืน Desert ตัวนี้มาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องงั้นเราก็มาสุ่มต่อเลยดีกว่านะครับเนาะเราจะได้หรือเปล่านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีเพชรไม่เยอะไม่สามารถสุ่มได้แน่นอนนะครับเนาะแต่พี่โชคดีนะครับวงน้องก็คือออก3อันติดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องจะได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับเนาะมาลุ้นกันนะครับโอ้โหไม่ได้เลยนะครับวงน้องก็คือไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็คือ 180 เพชรนะครับเนาะต่อ 10 ครั้งนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับวงน้องก็คือจะสุ่มแบบนี้ไปแล้วกันนะครับเนาะเราสามารถย่อยของได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถย่อยของได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะมาดูกันพี่จะได้หรือเปล่านะครับวงน้องสำหรับ 21 ครั้งนะครับเนาะได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับวงน้องก็คือถ้ามันออกแบบนี้นะครับเนาะไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะครั้งนี้จะได้หรือเปล่านะครับไม่ได้นะครับวงน้องก็คือออก3อันติดก็จริงนะครับเนาะแต่ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกดรัวๆก็ไม่ออกเลยนะครับเนาะก็คือยากมากนะครับวงน้องก็คือไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็ออกยากเหมือนกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะขนาดพี่ออก3อันติดแบบนี้นะครับเนาะอันที่4นะครับวงน้องก็คือไม่มาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง ใครที่แบบว่าคิดจะสุ่มนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเพชรประมาณ3 หา 5,000นะครับเนาะถ้าคิดจะสุ่มนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะดูจากพี่สุ่มได้เลยนะครับเนาะก็ตอนนี้หมดเพชรไปประมาณ 3,000 กว่าๆแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหมดเพชรไปเยอะมากก็ยังไม่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะไม่ออกเลยนะครับวงน้องก็คืออันที่4นะครับเนาะไม่มีแววที่จะออกเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ออกยากมากนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องไม่ใช่ว่าจะออกง่ายๆนะครับเนาะสำหรับซุดตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันที่4ไม่มาเลยนะครับวงน้องอุตส่าห์ดีใจนะครับเนาะได้3อันติดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือไม่มีเลยนะครับเนาะไม่มาเลยนะครับเนาะก็ถือว่าออกยากพอสมควรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากสุ่มก็คิดดีๆแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้พี่ก็มาสุ่มให้ดูแล้วนะครับเนาะว่าจะออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับวงน้องอุตส่าห์มาแล้วนะครับเนาะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับเนาะหมดเพชรเยอะมากเลยนะครับวงน้องแต่ก็ยังไม่ออกเลยนะครับเนาะอันที่4นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับครั้งนี้โอ้โหไม่ได้เลยนะครับวงน้องก็มีทั้งกล่องปืนล้วนๆเลยนะครับเนาะมีแต่กล่องปืนเลยนะครับวงน้องอุตส่าห์ดีใจตั้งแต่แรกเลยนะครับเนาะว่าจะได้แล้วนะครับเนาะว่าจะหมดเพชรไม่เยอะแล้วนะครับเนาะก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่า EP นี้นะครับวงน้องก็คือพี่จะมาสุ่มแค่นี้ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็พี่จะมาสุ่มแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันน่าจะออกยากแล้วนะครับวงน้องถ้าสุ่มไปนะครับเนาะ อุตส่าห์ไม่ได้นะครับวงน้องก็คือแบบว่าเกือบได้แล้วนะครับเนาะเมื่อกี้นะครับวงน้องอีกนิดเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่อุตส่าห์เอาทีเผลอนะครับเนาะเมื่อกี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ออกนะครับวงน้องก็หมดเพชรไปเยอะมากแล้วนะครับเนาะกับเซิร์ฟอินโดนะครับใครว่าเซิร์ฟอินโดไม่เกลือนะครับวงน้องก็เกลือแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่สุ่มแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะรีวิวจากตัวจริงเลยนะครับก็คือไม่ได้นะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะใครว่าเซิร์ฟอินโดไม่เกลือนะครับเนาะก็เกลือประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็ทำให้เราอยากได้นะครับเนาะอุตส่าห์ได้3อันติดเลยนะครับวงน้องแต่อันที่4นะครับเนาะไม่มาเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ สุ่มจนถึง 20 ทีแล้วนะครับเนาะ30 ทีแล้วก็ยังไม่ใกล้เคียงเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับวงน้องแล้วก็ไม่มีแววที่จะออกมาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเอา3อันไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะในเซิร์ฟอินโดนะครับวงน้องแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของพี่นะครับเนาะหรือว่า ID หลักของพี่อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดหนักจัดเต็มแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับเนาะถ้าพี่ไปเอาเพชรมาอีกนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่มีเพชรประมาณ 6,000 นะครับเนาะสำหรับ ID อินโดนะครับวงน้องก็หมดไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปเติมมาอีกนะครับเนาะแล้วก็มาสุ่มใหม่แล้วกันนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเจอกันแน่นอนนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ได้แน่นอนนะครับเนาะหมดเป็นหมื่นเพชรพี่ก็ยอมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนเซิร์ฟอินโดพี่มีเพชรน้อยนะครับเนาะเพราะว่าเป็น ID สำรองนะครับเนาะเพราะว่าเอาไว้รายงานกิจกรรมนะครับวงน้องก็เลยมีเพชรน้อยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย